ครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Kawasaki Z สามร้อย ปี สองพันสิบห้า นะครับอ่าเรามาชม detail รอบคันกันเลย อาสีสวยงดงามนะครับ
แสดง่ รถสีเขียวนะครับผม ได้ยางใหม่เลยนะครับเรามาดู detail รอบคันกันครับ
อ่า อย่างแรกนะครับชิวหน้าจะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมอ่าเราก็จะมีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็กระจกปลายแอนกระจกอ่ามองหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่า
สองข้างชุดสีสวยนะครับผมรถคันนี้ไม่ล้มไม่ชนนะครับ
สองข้างเลยครับ อ่า กับกันล้มมีมาให้แน่นอนนะครับผม
อ่าเผื่ออุบัติเหตุนะ
อ่าหล่อๆนะครับอ่านะครับอันนี้เป็นปลายท่อแต่งนะครับปลายเป็นทรง Akrapovic นะครับผมอ่าสวยๆนะครับ
ปลายท่อมี silencer มาให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะสามารถใส่ไว้อย่างนี้ได้เลยไม่ต้องถอดได้
อ่าคันนี้ก็ได้ท้ายสั้นแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมไฟเลี้ยว
ป้ายทะเบียนสวยนะครับห้าร้อย
อืมฮึ มาเรามาดู detail ฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่า นะครับ
โซ่เตอร์พร้อมใช้งานเลยนะครับ
อ่ารับประกันได้เลยนะครับว่าขับถึงเชียงรายโซ่ไม่ขาดแน่นอนนะครับ <laughs> รับประกันโดยผมเอง อ่านะครับ
เอาว่ากันต่อครับ
อ่าอย่างต่อไปก็จะเป็นนะครับเบาะสวยๆนะครับยังมันมันเงาเงาอยู่เลยนะครับเบาะหนังแน่นๆนะครับอ่าเราก็จะมีอย่างนะครับเป็นของแต่งติดจากศูนย์มาเลยนั่นก็คือการลอยถังนะครับผมอ่าไม่ต้องกลัวเรื่องว่าถังจะเป็นรอยนะครับผม
กรณีลูกค้ามีหัวเข็มขัดนะ ชนด้านนี้ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เสียหายเนาะ
ใช่ครับผมอ่าเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ
อ่ะ
อ่าคันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะครับอือหือวิ่ง
สำหรับรถ สองพันสิบห้า นะครับผมมองว่าเลขไม่ไม่เยอะนะครับผมเท่านี้
อ่า ใช่ครับผม
ถ้านับปีกันจริงๆนะครับอ่ะคุณฟุก
อ่าเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับผมว่าคันนี้เสียงท่อจะเร้าใจชาวบ้านเขาขนาดไหนนะอ่าตากล้องตามมา
สตาร์ทรถโชว์ลูกค้าหน่อย
สองท่อได้เลย อ่าเสียงจะตอนนี้รอบเดินเบาจะเงียบๆนะครับแต่เรามาเบิ้ลกันนิดนึงดีกว่า อ่า
อ่าเรามาดูรอบกันครับ
อ่ามาเราไปดูรอบกันดีกว่าครับมา
มันเร้าใจจริงๆ
เร้าใจจริงๆอ่าตากล้องคันนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
สำหรับ แซด สามร้อย นะครับผมคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หากลูกค้าสนใจนะครับผมทำยังไงครับหากลูกค้าสนใจ
อ่าถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามกันที่เพจร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม follow กันที่ช่อง YouTube Terbikeshop นะครับผมอ่าแล้วต่อไปเราจะมีอ่า TikTok กันแล้วนะครับอย่าลืมติดตาม TikTok กันด้วยนะครับรอบนี้กลับมาเต็มระบบแน่นอนนะครับผมโอเคฝากติดตามกันด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ